จังหวะทอง สี่ราศี น้ำขึ้นให้รีบตัก ชะตาพุ่งกลายเป็นรวย เตรียมปลดภาระหนี้สิน หนึ่ง ราศีพฤษภ ตอนนี้กำลังเข้าสู่ช่วงกู้คืนพลังการเงินแบบแรงที่สุดในรอบปี ทุกอย่างที่เคยติดขัดค่อยๆคลี่คลาย เปิดทางให้เงินไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง งานเก่าที่ค้าง งานที่ยังไม่จบ จะเริ่มเคลื่อนตัว และทำให้คุณได้เงินกลับมาแบบก้อนสวยๆ ช่วงนี้มีแนวโน้มปลดหนี้ได้ เพราะรายรับมากกว่ารายจ่ายแบบเห็นได้ชัด อีกทั้งยังมีโชคพิเศษจากสิ่งของในบ้าน ของที่ลืมไว้ กระเป๋าเก่า หรือเอกสารในลิ้นชัก จะนำพาตัวเลข หรือโอกาสดีๆมาให้ พฤษภกำลังยืนบนจังหวะทองจริงๆ น้ำขึ้นแล้วต้องรีบตักให้สุดมือ สอง ราศีกรกฎ ช่วงนี้เหมือนถูกจักรวาลเปิดไฟเขียวให้ เรื่องเงินทุกทาง ช่วงก่อนอาจหนักใจเรื่องรายจ่าย แต่พอเข้าจังหวะนี้ การเงินเริ่มเข้าที่เข้าทางอย่างรวดเร็ว มีโอกาสปิดหนี้ ปิดยอด หรือเคลียร์ภาระที่กดทับมานานได้สบายขึ้น รายได้เกิดขึ้นจากทั้งงานหลักและงานเสริม รวมถึงคำแนะนำจากคนรอบตัวที่พาไปเจอช่องทางใหม่ๆ ด้านโชคลาภเด่นแบบเงียบแต่แรง โดยเฉพาะเลขจากบ้าน เลขที่เกี่ยวกับครอบครัว หรือสิ่งที่เกี่ยวกับน้ำ ช่วงนี้คือเวลาทอง กรุณาอย่าปล่อยให้หลุดมือ สาม ราศีกันย์ กำลังเข้าสู่จุดขึ้นแรงของชีวิตแบบฟ้าวิ่ง เรื่องการเงินโดดเด่นที่สุดในช่วงนี้ เพราะงานที่ทำเริ่มออกผล รายได้ไหลเข้ามาแบบเสถียรไม่สะดุดเหมือนที่ผ่านมา และที่สำคัญ คุณมีเกณฑ์ปลดหนี้แบบจริงจัง ทั้งจากเงินก้อนโบนัส หรือรายการพิเศษที่วิ่งเข้ามาอย่างกระทันหัน โอกาสใหม่ๆ ก็จะเปิดเพิ่มทั้งงานเสริมงานหลัก ผู้ใหญ่ที่ยื่นมือเข้าช่วยเหลือ ช่วงนี้มีโชคจากเอกสาร ตัวเลขในบิล หรือเลขที่เห็นซ้ำๆระหว่างวัน จังหวะทองของกันมาถึงแล้ว ต้องกล้าคว้า อย่าเก็บตัวจนโอกาสปล่อยผ่านไป และ สี่ ราศีมังกร ราศีมังกร ตอนนี้คือราศีที่ฟื้นตัวไว รวยไว ปลดหนี้ไว จังหวะดวงส่งเสริมหนักมาก ทั้งงาน เงิน และโชคลาภ มาพร้อมกันแบบสวยงาม การเงินดีขึ้นแบบก้าวกระโดด รายได้มีเข้ามาหลายทาง ทั้งจากความสามารถส่วนตัว และงานฟลุกๆ ที่โผล่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว คุณจะมีโอกาสปลดหนี้ หรือเคลียร์ภาระใหญ่ได้ และมีเงินก้อนเข้ามาแบบไม่คาดคิด ช่วงนี้โชคจากของเก่าที่อยู่อาศัย หรือเลขที่เกี่ยวกับอดีตจะแรงมาก ถ้าตั้งใจไม่ถอย มังกรจะกลายเป็นราศีที่รวยแบบม้วนเดียวจบ น้ำขึ้นสูงสุด รีบตักด่วน